ไอ้แกขนมสายพาย100 กว่าปี
ในกล่องนี้ใช่ไหมหลวงปู่เนี่ย
เนี่ยนะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยนะ
อาจารย์จะช่วยร่อนให้
กี่ปีนะหลวงปู่
ร้อยเท่าไรไม่รู้จำไม่ได้จำได้แต่ร้อย ไอ้กว่าเท่าไรกี่ปีไม่รู้
อ๋อ อ๋อเป็นผงขนุนใต้พาย
ใช่
ได้ได้หลวงปู่เอาไปผสมเลยนะครับ
ใช่นั่นแหละ
โอเคครับ
ไม่ตายพายคือ
กระเด็น ขึ้นบางต้องลงถุงวะ
ไปเลยครับได้ครับไป อีกทีพอแล้วครับหลวงปู่ขาดแล้วครับ เล่นแล้วถึงขาดเลยครับ
ถุงขาด
เล่นแล้วถึงเข้าไปในบล็อก
เฮ้ยถุงขาดด้วย